เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่เกม Zone4 Extreme ของเราเช่นเคยครับผมทุกคน ส่งเหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้กำลังจะนอนแล้วทุกคนตอนนี้ตี 2แล้วผมเลื่อนเฟซตอนตี 1:50ตอนจะตี 2ตอนนี้ตี 2:24เปลี่ยนโพสต์หนึ่งในกลุ่มนะผลประกอบการสว่านหัวเดียว10ชั่วโมงไม่รู้ขุดได้เต็มไหมตื่นมาไฟดับได้ cast high มา26ชิ้นจะบ้าตาย เหลือมาขนาดนั้นเลยเหรอ cast unique 3ชิ้น cast rare หน้าเสือ1ลูกแก้วบวก15ลูก สว่านหัวเดียว10ชั่วโมง แล้วผมเลื่อนอ่านคอมเมนต์ในโพสต์เขานะ มันทำให้ผมนอนไม่หลับเลย เดี๋ยวมีคนว่าหาว่ากูโม้อะ ดูรูปนี้ ขออนุญาตอันดับแรกเลยขออนุญาต เจ้าของภาพนะครับผมแคปหน้าจอไว้ ภาพนี้เลย นอนไม่หลับ ต้องตื่นมาขุดพรุ่งนี้มีเรียนด้วยแต่มีเรียนบ่ายไม่มีเรียนเช้าครับตี 2ไม่รู้ว่าจะนอนหลับตอนไหนต้อง คอยมานั่งพะวงนะครับ <laughs> ว่ามันจะได้จริงไหมนะเดี๋ยวมาลองดูครับผม10ชั่วโมงเหมือนเขาเลยนะครับมาเช็ค rate กัน สำหรับคนติดตามช่องผมจะรู้ดีว่าผมชอบขุดทำคลิปขุดมากแล้วก็เกลือทุกคลิปแล้วมาดูกันว่า rate มันจะออกกับผมไหมนะทุกคนไอ้เหี้ยกล้องโคตรช้าเลยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอซื้อสว่านแป๊บนึงนะ10ชั่วโมง เหมือนโพสต์ในกลุ่มเลยมาลอง rate ดูทุกคนลอง rate หน่อยเอ้ยเดี๋ยวผมมัน bug map ยังไงวะเดี๋ยวผมลองดูดิแป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไง มันต้องกดเดินค้างเอาไม่ได้นี่หว่า มัน bug ยังไงอะ เดี๋ยวขอเดินตรงนี้นะ ไม่ได้เขา bug map กันยังไงอะทุกคนใครรู้วิธี bug map เนี่ยไอเดินออกไปจาก map เนี่ยทำยังไงนะบอกผมหน่อยนะผมไม่รู้เมื่อก่อนเท่าที่ผมจำไม่ผิดอะถ้ากดเวลาย้ายเท้าแล้วเรากดลูกศรค้างไว้มันจะเดินให้ไม่ใช่เหรอวะมันจะทะลุ เนี่ยมันจะทะลุ map ให้ไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมันไม่ทะลุให้วะ มันจะออกไปนอก map อะตรงที่เราเดินไปไม่ได้อะ เหมือนคนที่เขา ยังไงอะบอกไม่ถูก bug map มันแหละที่เดินไปในจุดที่เราเดินออกไปไม่ได้อะเขา bug ยังไง บอกผมหน่อยอันนี้โดนแบนไหมอันนี้ไม่รู้แต่เห็นคนทำอยู่นะ ครับใครรู้วิธีคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับมาขุดกันเลย10ชั่วโมงครับ เปิดไว้เลยทีเดียวครับ GM จะได้รู้ว่าเราขุด10ชั่วโมง นี่ทีเดียวไปเลย มาดูกัน10ชั่วโมงไอ้ที่เขาโพสต์เนี่ย มันจริงหรือเปล่าน้อง หัวเดียว10ชั่วโมง cast high 26 unique 3 rare 1ได้หัวเสือ ลูกแก้วบวก15ลูกเดี๋ยวมีอ่ะให้ดู เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์อีกบอกว่าไหนแนบรูปหน่อย ในโพสต์ไม่เห็นมีเลยไม่เห็นเจอเลย ไอเวนไม่เข้าติดตามโพสต์ไม่เข้าติดตามกลุ่ม ไอสัตว์แล้วบอกกูโม้ ขนาดกูไม่ได้เองนะเนี่ย แม่งทำให้ผมนอนไม่หลับทุกคนผมนอนตั้งแต่ว่าจะนอน ผมทำคลิปไอ้ฟีฟ่าไลน์4เสร็จตอนประมาณ 1:50 แล้วผมก็ไปนอนเลื่อนเฟซกำลังจะนอนแล้ว ประมาณตีสอง เท่าไหร่วะประมาณ 1:57 ผมไปเห็นโพสต์เนี่ยไอ้ที่ให้ดูเมื่อกี้10 ชั่วโมงมันได้ของดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็เลยเริ่มอ่านคอมเมนต์แล้วเริ่มอ่านคอมเมนต์คนนึงบอกผม2หัว10 ชั่วโมงได้ cat high 20 unique บาบาบา เลื่อนไปอ่านไปอีกคนบอกว่า rate ขุดช่วงเนี้ยต้องรีบขุด rate ช่วงนี้ดีมากเขาบอกงี้นะ นอนไม่หลับเลย หลังจากนั้นเลื่อนกลุ่ม Zone4 Extreme นอนไม่หลับเลยทุกคนชิบหาย เนี่ยจนต้องลุกมาเสียตังค์เนี่ยเอาคิดเอาดูดิคิดดูดิ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการอีก10 ชั่วโมงข้างหน้าตอนนี้เป็นเวลา 2:30 พอดีถึงเที่ยงพอดีผมน่าจะตื่นแล้วก็ไปเรียนบ่ายโมงน่าจะตื่นประมาณเที่ยงพอดีเจอกันเที่ยงทุกคนเดี๋ยวมาดูกันสว่านหัวเดียว10 ชั่วโมง เราจะได้เหมือนเขาไหมเห็นคนบอกว่าเมื่อเช้านะเมื่อเช้าหรือตอนบ่ายๆตอนเย็นๆนี่แหละผมเห็น โพสต์ในกลุ่มบอกว่าขุดตอนเที่ยงคืนนะ10 ชั่วโมงเขาได้ของดีอยู่แต่ไม่ได้ cat high ถึง20 ชิ้นหรอกประมาณ10 กว่าชิ้น นะขุดตั้งแต่เที่ยงคืนน่ะขุดแบบนอนไว้อะนอนแล้วก็ขุดไว้อะ rate ดีเขาบอกว่าช่วงนี้ขุด rate ดีเดี๋ยวมาดูตาผมบ้างไอ้ที่มันเกลือมาตลอดทั้งเปิดไข่ทั้งขุดเนี่ยมันจะได้อะไรดีๆเหมือนเขาไหมรอดูครับผม10 ชั่วโมงข้างหน้าครับเจอกัน โอเคครับผมทุกคนก็จบไปแล้ว ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว นะครับ รอมาจนถึงเที่ยงคืนแล้วผมมีเรียนบ่ายโมงเนี่ยทุกคนน้ำยังไม่อาบเลยคงต้องไปสายอ่ะวันนี้ดูทรง โอเค ของที่ได้ 10 ชั่วโมงของเราก็ถือว่า rate ดีกว่าเดิมเยอะ แต่ว่าทำไมผมไม่ได้เหมือนคนที่มันโพสต์ในกลุ่มกันวะทำบุญด้วยอะไรถามหน่อยดิ เขาทำนาฬิกาปลุกเที่ยงครึ่ง ตอนนี้เที่ยงครึ่งเป๊ะๆเลยนะครับ พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ไอคนที่โพสต์ในกลุ่มอะได้ของไอพวกน้ำเต้า พวกหน้ากากเสือ พวกปีก พวกเอลคาวเนี่ยทำบุญด้วยอะไรกันวะ เขาขุดสว่านหัวเดียวเหมือนกันหมดเลยนะ 5 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 15 ชั่วโมง 25 ชั่วโมง 30 ชั่วโมง แต่ละคน ผมอยากรู้จริงๆ ทำบุญด้วยอะไร เอ้ย หรือว่าดวงผมหมดไปกับหวยวะ ไอสัปดาห์ที่แล้วอะตอนหวยออกอะ ผมถูกหวยนะครับ ไม่ใช่อะไร <laughs> ผมไปทำบุญแล้วก็หลังจากที่ทำบุญมานั้นอะผมกลับมานอน วันต่อมาแล้วผมบอกแฟนผมว่าผมฝันว่า ผมพ่นใยได้เหมือนสไปเดอร์แมน พ่นเป็นคำว่า I love you แต่ว่าตัว I อ่ะมันมี2ตัว แล้วแฟนผมตีเป็นเลข 11 แล้วก็ 01 แล้วก็ 19 สรุปถูก 11 นะครับ ถูก 1 ตัว ดวงผมน่าจะหมดไปกับหวยอ่ะ ในเกมคือไม่มีดวงอะไรเลยทุกคน คือชีวิตจริงอ่ะไม่มีดวงแต่ชีวิตในเกมไม่มีอะไรเลยอ่ะ ก็ถือว่า rate มันโอเคปรบมือให้ Extreme ปรบมือให้ Extreme ตรงนี้นะครับ rate drop ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะไม่ได้อะไรเลย นะ เมื่อก่อนเนี่ย10 ชั่วโมงเนี่ยคือได้แต่เซนกับ EXP 100 เซนอะ ประมาณนั้น แล้วก็พวกขยะนินจาเนี่ยเห็นไหมขยะนินจาไม่ออกสักชิ้นเลยทุกคนดู ไม่มีขยะนินจา นะครับ คุณเซนได้มา2อัน อันนึงผมเอาไปเก็บไว้ในคลังแล้วในโกดังแล้วนะครับ คุณเซนได้มา2อัน แล้วก็โขงได้มา2อัน อันไหนอีก แล้วก็อันนี้ได้มาประมาณ5อัน ได้น้ำท่อมมา41ขวดนะครับ นี่น้ำอบกูเรียกน้ำท่อมเป็นไงล่ะ สรุปได้ cat hide มาทั้งหมด10ชิ้นนะ cat hide ทั้งหมดใช่ไหมใช่ ได้ cat hide มาทั้งหมด10ชิ้นนะครับ หลังหนามมาอีกอะ หลังหนาม2อันหน้ากากใบไม้5อันแล้วก็หมวก โจรสลัด3อันแล้วก็ได้ลูกแก้วเอ้ยได้ลูกแก้วมา4เอ้ยมา3ลูกเลยนี่หว่าคือของพวกนี้มันออกช่วงประมาณ9โมงถึง11โมงแล้วช่วง11โมงอ่ะผมหลุดไปทีนึงนะครับผมหลุดไปทีนึงแล้วก็ของพวกเนี้ยพวก cat hide เนี่ยมันออกช่วงประมาณ9โมงถึง11โมงนะครับประมาณนั้นตอนช่วงก่อนมันจะหลุดอ่ะผมมาดูมันมีแค่หน้ากากใบไม้4อันแล้วก็หมวกไอเนี้ย2อันมันได้ cat hide มาแค่6อันทีแรกนะก่อนผมจะหลุดอ่ะมันได้มาแค่6ชิ้นเว้ยแล้วก็หลังจากนั้นมันเหลือประมาณ2ชั่วโมงเนาะถึงเที่ยงมันหลุดตอน11โมงก็เหลืออีกประมาณ2ชั่วโมงก็ได้เพิ่มมาอีก4ชิ้นนะ cat hide แล้วก็ได้ลูกแก้วเพิ่มมาอีก ทีแรกมันได้แก้วเขียวมาตั้งแต่ช่วงประมาณตี 3แล้วนะครับช่วงประมาณตี 3ผมขุดตอนประมาณตี 2 ครึ่ง ลูกแก้วเนี่ยมาประมาณช่วงตี 3ลูกแก้วเขียวแต่2อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามาตอนไหนเดี๋ยวเปิดส่องดูราคานิดนึงนะทุกคนราคาไปถึงไหนแล้วตอนนี้โอ้โหบวก10ราคา 100,000 M ละเท่าไหร่ตอนนี้ ZM ขาย M ละ100เดี๋ยวผมตีเป็น10บาทแล้วกันนะสำหรับ 100,000 ลูกแก้วเขียว10บาทแล้วก็น่าจะราคาเดียวกันลูกแก้วฟ้าถูกกว่าลูกแก้วเขียวอีกเหรอทุกคนลูกละ 50,000 5บาท15บาทและลูกแก้วแดงอะลูกแก้วแดงลูกละ 8.5 บาทลูกละตีไปลูกละ8บาทก็23บาทสำหรับลูกแก้วที่ได้มาประมาณ23บาทแล้วก็ cat hide หน้ากากใบไม้อันละ10บาท cat hide ชิ้นละ10บาท50เป็น70อ่ะตีไปก่อนกลมๆ70บาท แล้วก็หมวกโจรสลัดโอ้โหหมวกโจรสลัดไม่ถึง10บาท ก็ตีไปก่อน10บาทนะครับเมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว70ได้มา100แล้วหลังหนามน่าจะราคาเดียวกันผมว่าหลังหนามราคาเดียวกัน cat hide นะครับ ก็สรุปราคา cat hide ชิ้นละ10บาทได้มาทั้งหมด10ชิ้นก็100บาท แล้วก็บวกลูกแก้วอีก20บาทสรุป120บาทนะครับทุกคนคุณเซนอันละเท่าไหร่ดูก่อนแป๊บนึงคุณเซนอันละ8บาทอยู่นะคุณเซนได้มา2อันก็16บาทก็ได้ประมาณตีไปราวๆสัก140บาทแล้วกันตอนนี้ที่ได้มา140บาท น้ำอบไทยโอ้โหขวดละ200เซนอันนี้ไม่มีราคาแล้วกันไม่ตีได้ประมาณ140บาทนะทุกคนสรุปเราลงทุนสว่านหัวเดียวมันตกอันละประมาณ13อุ้ยทำไมราคาแพงยังอะเมื่อคืนผมซื้อ 160K เองนะ ใช่ไหมตอนผมซื้ออะ ตอนผมซื้อใน2-3อันอะแล้วผมกดจาก DE Shop อีก7อันเพราะว่า cash ผมไม่พอนะครับ cash ผมมันมีอยู่ประมาณ 14,000 ซื้อได้ประมาณ17อันเอ้ยซื้อได้ประมาณ7อันแล้วก็ซื้อใน2อีก3อันนะถ้าจำไม่ผิดนะสว่านก็ตกอันละประมาณ13บาทนะทุกคนก็ไม่ได้อะไรเลยก็เท่าทุนค่าน้ำค่าไฟไม่ใช่ดิค่าไฟก็ไม่ได้อะไรเลยดีไม่ดีขาดทุนอีกค่าไฟอะนะครับ10ชั่วโมง โอเคตามนั้นนะครับผมทุกคนสำหรับสว่าน1หัว10ชั่วโมงก็ถือว่า rate โอเคนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาลองเป็นสว่าน2หัวดูไหมทุกคนสว่าน2หัวราคาเท่าไหร่น่าจะแรงอยู่ 480,000ราคาแพงอยู่นะเนี่ย 190,000เมื่อคืนซื้อ 160,000 M ก็ไม่ได้ตกนะเมื่อคืน M ก็ M ละ100ไม่ใช่หรอทำไมมันแพงขึ้นอะ M ละ100 อูราคาแพงอยู่นะ ZM ขาย M ละ100ถ้าดึงจาก DE Shop มันจะตกอันละประมาณ20 บาทใช่ไหมซื้อนอกดีกว่า ทุกคนสว่านซื้อนอก13 บาท 130K นะครับถ้าตีเป็นเงินในเกมอ่ะ13 บาท 130K เองอย่ามากดซื้อในส่อง อย่าไปซื้อตามร้านค้าในเกมนะครับ ซื้อนอกเลย13 บาทอ่ะประมาณนี้ผมผลประกอบการโอเคทุกคนฝากด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องรีบไปอาบน้ำไปเรียนละเข้าสายทุกคาบไม่ใช่อะไรหรอกอาจารย์น่าจะชินละน่าจะชินกับผมแล้ว อาจารย์น่าจะชินกับผมแล้วโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ Zone4 Extreme อีกก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วเจอกันครับผมคลิปหน้า